อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคน พบกับจินาในแม่บ้านเยอรมัน by จินาค่ะ นี่เลยค่ะ โรตีไข่ดาวนะคะ ไปเห็นในช่อง YouTube ที่เขาพาไปเที่ยวที่ปีนังนะคะ เป็นอาหารเช้าที่น่ากินมาก จินาก็เลยอยากทำมาเป็นเมนูซาโฮของวันนี้นะคะ โห กินกับน้ำแกงเนี่ยอร่อยสุดๆเลย ไปทำด้วยกันเลยค่ะ เตรียมแป้งสาลีอเนกประสงค์ 200 กรัมนะคะ แล้วก็เติมเกลือหยิบมือก็พอแล้ว จากนั้นก็น้ำตาลประมาณเกือบๆ 1 ช้อนชา ผสมให้เข้าๆกันเลยนะจ๊ะ จากนั้นก็ใส่นมอุ่นเข้าไป 120 ml นะคะ ค่อยๆใส่เข้าไปเลย จากนั้นก็นวดได้เลยตามอัธยาศัยนะคะ พอเขาเป็นก้อนเข้ากันแบบนี้แล้วก็จัดการนวดด้วยมือได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็นวดเป็นก้อนเรียบร้อยแล้ว เราก็มาพักแป้งไว้ประมาณ 30 นาที เดี๋ยวก็มาแบ่งเป็นก้อนเหมือนเดิมนะคะ ปิดกันง่ายๆด้วยจานเลยจ้า ตอนนี้ก็หมักแป้งได้ครึ่งชั่วโมงนะคะ เรามาแบ่งแป้งกันออกเป็น 4 ก้อน คลึงเป็นก้อนกลมๆเล็กๆ ตอนนวดแป้งเนี่ยจินาจะไม่ใช้น้ำมันนะคะ แป้งก็เลยออกมาแบบแห้งๆอย่างที่เห็นเลย ด้วยความที่ว่าเป็นโรตีจานาขาดไม่ได้จะต้องใส่น้ำมันอยู่ดี ก่อนอื่นก็จัดการใส่เนยผสมน้ำมันลงในถ้วย เพื่อที่จะไม่ให้แป้งเขาติดกันนะคะ จัดการคลุกน้ำมันตามระเบียบเลยจ้า เมื่อคลุกๆเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยเลยนะคะ มาเจอกันอีกทีก็ช่วงกินซาโฮนะคะ จินาตื่นมาตี 3.30 น.มาแผ่แป้ง เพื่อที่จะกินซาโฮกับสามีนะคะ อันนี้คือจินาเก็บไว้ที่อุณหภูมิห้อง อุณหภูมิห้องของที่นี่ก็ 4 องศานะคะ ไม่ต้องใส่ตู้เย็น อุณหภูมิคล้ายกับตู้เย็นเลยนะคะ จัดการแผ่แป้งใครจะสะบัดสะบัดก็ได้นะคะ ได้ยินเสียงที่ชัดๆนั้นก็คือเสียงของเครื่องทำกาแฟกำลังทำกาแฟอยู่พอดี เมื่อกาแฟเสร็จโรตีเสร็จก็จัดการได้เลย จินาทำโรตีเปล่าแบบพับนะคะ ของแท้เขาทำแบบบางทีก็ทำแบบพับ บางทีก็ทำแบบเกลียว อันนี้จินาทำแบบพับ เพราะว่าถ้าทำแบบเกลียวเราจะต้องพักแป้งแป๊บหนึ่งก่อนที่จะไปทอด ถ้าทำแบบพับคือสามารถที่จะทอดได้เลยค่ะ ตอนนี้กระทะยังไม่ร้อนดีเท่าไหร่ก็ขอแผ่แป้งต่อให้ครบทั้ง4ลูกก่อนละกันนะคะ ก็จัดการพับลูกที่2ลูกที่3ลูกที่4ให้เรียบร้อยเลย ตอนทำเนี่ยคือรีบเร่งมากๆเลยนะคะ กลัวว่าจะไม่ทันซาโฮ เพราะว่าซาโฮจะหมดในเวลา 4:20 นะคะ ของวันที่จินาทำอยู่นี้ ได้แล้วนะคะ ก็พยายามยืดตามระเบียบ กระทะร้อนพอดีไปทอดกันเลย เปิดช่องให้เขาเป็นวงกลมก่อน แล้วก็ตั้งไว้บนกระทะเลย ลูกที่2ก็ทำเหมือนกัน ลงหน้ากระทะเลยนะคะ จากนั้นก็ไข่ค่ะ ไข่ดาว อีกลูกที่2ก็ไข่ดาวเหมือนกัน ตั้งไว้ให้เขากรอบเลย ให้เขาเป็นสีเหลืองทองนะคะ พลิกเลยจ้า ไข่ดาวจะได้สุกง่ายๆ กระทะจินาจะติดนิดนึงนะคะ โอ้ สียังไม่เหลืองทองดีเท่าไหร่ ก็ทอดไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าน้ำมันเขาจะแห้งเติมน้ำมันเลยนะคะ ตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากๆเลย เมื่อไหร่จะสุกสักที อยากจะเสกให้สุกเร็วๆ ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า สวยงามไหมล่ะคะ น่ากินมากเลยใช่ไหมล่ะ ไปจัดเสิร์ฟตั้งบนโต๊ะได้เลย พร้อมน้ำแกงนะคะ อันนี้คือโรตีเปล่า 2 ลูก มาทานด้วยกันเลยนะคะ นุ่มมากเลย ขนาดว่าใช้น้ำมันน้อยๆนะคะ จิ้มน้ำแกงแล้วก็กินกันเลยค่ะ อร่อยอร่อย ก็ขอขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
แม่บ้านเยอรมัน บายจินา แม่บ้านเยอรมัน บายจินา